กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี้มาเล่นเกม <laughs> กลับมาแล้วครับ comeback แล้วนะวันนี้ เสียงดังนิดนึงนะครับข้างนอกมีการก่อสร้างเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็เข้าใจนะว่า <laughs> มีการก่อสร้างกันเกิดขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้เรามาเล่น eFootball PES 2020 กันดีกว่า 21 แล้วนะ เฮ้เฮ้โอเคครับ เกมนี้เป็นเกม ใหม่ ไม่ใหม่ครับเกม เป็นเก่าเป็นเวอร์ชัน20 นะครับแต่แค่ปรับเสื้อปรับอะไรนะครับ ผมไม่ได้อัดตอนแรกเพราะว่า ผมอัดไม่ได้ครับเมมเต็มตอนนี้เมมเยอะแล้วก็อัดได้สบายนะครับ รอแป๊บนึงครับเข้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงแรกๆมันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า อัพภาคใหม่มานะครับ ฟีเจอร์ผมเปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังอัพไม่ตันนะครับนี่รับของก่อน ดูครับเงินมีล้านหนึ่ง แล้วมีข้อความมาครับ ข้อความจากโคนามินะครับ เซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ฟีเจอร์ครับ ก็ไม่มีอะไรมากรับของนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงผมไหม น่าจะได้ยินถ้าได้ยินก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อ แนวนักเตะผมเหลือ300คนนะนี่คือฟีเจอร์ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือทีมของผม นะครับ ไม่มีบอลขาวเลยมั้งมีอยู่ครับแต่เป็นบอลขาวที่ตันแล้วนะ ก็มีสุดแค่บอลเงินครับ มีพวกนี้ด้วยเป็น การ์ดที่ขายได้นะครับขายเลยอยากขายก็คือขายได้เลยนะครับ นี่ก็คือขายในราคาดีนะครับก็ยังไม่ขายครับเพราะว่าทำฟูลแมนยูไนเต็ดไว้แต่ว่ายังไม่เล่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เรา ดูทีมนะครับเนี่ยทีม ที่ผมใช้ ไม่ใช่ทีมนี้อันนี้ทีมเล่นทัวร์นะครับถ้าทีมหลักของผมนะก็ทีมนี้นะครับ ทีมหลักภาคที่แล้วนะครับเป็น อีกทีมอันนี้เป็นทีมแบบนี้นะครับนี่ไอคอนเมสซี่ครับ เติม500 บาทนะครับได้มาเลย ก็แพงเหมือนกันนะ แต่ว่าก็คุ้มค่านะครับ102นะครับถ้าใช้เป็นโมเดลบาซ่านะ ไม่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาดูฟูลตำนานดีกว่าตำนานผมเพิ่มมา2ตัวนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า ขายออกไปตัวหนึ่งเพราะว่ามันซ้ำนะครับ คือตำนานนะครับรวมสีชมพูนะ นี่คือรวมสีชมพูนะครับ นี่คือรวมสีชมพู ผมได้ตัวนี้มาใหม่ หรือตัวคาร์ลอสนะครับที่ได้มา วันไหนจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็นี้เป็นซีโก้นะครับผมก็ได้มาวันพฤหัสนะครับ ปุโยนะครับผมได้ตอนเปิดเซิร์ฟแรกๆเลยปุโย แล้วก็อันนี้ครับลูมินิเก้ผมได้เมื่อวานนะครับอันนี้ลุงครับลุงลุมมินิเก้ ใครที่เป็นฟุตบอลยุคเก่าก็จะรู้จักนะครับคนที่รู้จักก็น่าจะอายุ 50-60 แล้วแหละเพราะว่า ลุงเขาแบบสุดยอดนะครับเป็น นักเตะหน้าต่ำที่เล่นหน้าเป้าได้นะครับเดี๋ยว ผมจำได้ว่าเล่นหน้าเป้ามันตันเยอะกว่า ใช่ไหม โอ้มันก็เท่ากัน เอาบึกแคมป์เล่นดีกว่าแคมป์ ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็มาให้ดูทีมนะครับ เห็นเป็นเมสซี่ใช่ไหมอันนี้เป็นทีมครับ เป็นทีมเมสซี่นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นอันนั้นใหม่ครับนี่ original นะครับ ถ้าเป็น original นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเป็นแมนยู ก็ เนี่ยเป็นไบเยิร์นเป็นสนามนะครับแต่พอเราใส่ทีมเมสซี่จะเป็นอีกแบบนึงครับ มีทีมโดครับทีมโรนัลโดแล้วก็ทีมของแรชฟอร์ดนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อผมซื้อเมสซี่มานะครับ เพราะว่าเมสซี่ตันเยอะสุดในแพ็คนะ มีต้องการสิ่งที่มันเยอะ นี่เริ่มเล่นนะครับเริ่มเล่นใหม่ใหม่หมดเลยนะครับทุกอย่างคือใหม่หมดนะครับ นี่คือทุกอย่างคือใหม่หมดนะครับ แต่ไปถึงใหม่นะเพราะว่าเขาไม่ใช้ภาคที่แล้วนะครับภาคที่แล้วก็ไม่มีนะครับเป็นตัวสีเทาขายทิ้งหมดแล้วนะ มีตัง1 ล้านนี่คือการขายนะครับ นี่คือตำนานทั้งหมดนะครับ เพิ่มมา กี่ตัว 2 1 2นะครับเพิ่มมาเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้ไอคอนเพิ่มมาตัวเดียวผมไม่ค่อยล่าไอคอนนะเพราะมัน ผมว่ามันล่ายากนะครับเพราะว่าไอคอน มันใช้ทองเยอะนะครับเนี่ยผมมีโอบัก2ตัวผมเปิดแอดมาริได้นะครับ มีเสื้อด้วย นี่เป็นแบบบาซ่า มีโค้ด23ตัวนะครับโค้ดมีเยอะมาก แล้วก็ทูต่างนะครับนี่เป็นเมสซี่ด้วย โอเค มาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะจะมาอัดเล่นเลยนะครับ วันนี้มาแค่นี้ก่อนครับให้ ทุกคนหายเหงานะครับว่าผมยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะครับ นี่ดูนะครับฟอร์มนักเตะทั้งหมดนะครับ มีนักเตะไทยด้วยนี่ หรือเปล่า ไม่มีครับ มันมีนักเตะเยอะเหมือนกัน ช่วงอันนี้เป็นฟอร์มที่อ้างอิงจาก ลีกที่เตะนะครับไม่ใช่ทีมชาตินะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่เป็นทีมชาตินะครับ อันนี้คือลีกอันนี้ไม่ใช่ลีกทีมชาตินะครับ โอเค ฟอร์มต่างๆนะครับ โอเค มาแค่นี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวว่างๆ เราจะมาอัดเล่นเลยนะครับ เจอกันนะครับ ไปละ